สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในช่วงที่1ถึง15 กันยายนนี้ครับเป็นช่วงที่ชาววันพฤหัสบดีครับจะมีการติดต่อพูดคุยในเรื่องของเงินเรื่องของงานกับหลายๆคนต้องมีการเดินทางเยอะขึ้นนะทำให้ช่วงนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องธุรกิจค่อนข้างรัดตัวครับสำหรับท่านที่ยังทำงานอยู่ในองค์กรมีโอกาสได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการเงินอาจจะยังไม่ได้มาเร็วอย่างที่เราคิดช่วงนี้เราจึงค่อนข้างใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังแต่เราเป็นคนที่บริหารจัดการเงินเก่งพอสมควรน่าจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับเรื่องของความรักครับคนโสดดูเหมือนจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียวอีกครั้งความรักที่หวังเอาไว้ดูเหมือนจะเลือนลางออกไปคนมีคู่ครับมีดวงห่างๆกันนะในช่วงนี้สำหรับบางคู่ที่ยังต้องอยู่ใกล้กันนั้นอาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆกันอยู่บ้างครับสุขภาพครับชาววันพฤหัสบดีครับในช่วงต้นเดือนกันยายนอย่างนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอาการของออฟฟิศซินโดรมอาการปวดเข่าหรือความเครียดนะครับสีมงคลในช่วงนี้คือสีเทาและก็สีน้ำเงินครับการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชารัชกาลที่5รัชกาลที่9หรือเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยนะครับ